ครับผมโอ้ตกใจหมด แมวมาขอข้าวกินแล้วนะทุกคน ขึ้นมาไหมแจ้น ฮะว่าไง เออยิงระเบิดยิงระเบิด เออเฮ้ยโดนเฉยอย่าว่า เออ หมดยังโอ้มันมีฟ้าผ่าด้วย ติ้ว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  ตุ่ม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  frame rate ร้อยแปดสิบเฟรมบวกลบนะครับจริงๆก็น่าจะมีแบบแตะสองร้อยบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ประกอบเก็บสายไฟ จัดเรียงสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับพบ สวัสดีครับพบกับแอดป๊อกจากสเปคคอมกันนะครับวันนี้แอดป๊อกก็จะมาทำคลิปประกอบคอมให้ เอฟ ซี นะครับผมอันนี้ก็เป็น เอฟ ซี จากปัตตานีนะครับนี่อันนี้ก็เป็นคุณหมัดนะครับอันนี้ก็คุยกันสเปเฮระนะครับคุยกันเรื่อง ประกอบโต๊ะคอมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องของลูกค้านี่เครื่องนี้เลยนะครับในส่วนของสเปคคอมอะไรยังไงเดี๋ยวป๊อกจะลงไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับก็ตัวเนี้ยใช้เป็น CPU ตัวแรงเลยนะครับผมกับตัว ไอ ห้า หนึ่งสี่หกศูนย์ เค นะครับ clock speed สูงๆครับบอกเลยว่าช่วยการเล่นเกมเนี่ยทำ frame rate ได้สูงมากยิ่งขึ้นหรือว่าการที่เราจะไป render เนี่ยก็ทำให้งาน render ของเราเสร็จไวนะครับในส่วนการ์ดจอผมก็เป็นตัว RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว สิบหกกิกนะครับการ์ดจอสีขาวแบบนี้ครับผมสวยๆนี่ อ่ะต่อมาครับในส่วนของความจุเราก็ใช้เป็น SSD เอ็ม ดอท ทู ความจุ หนึ่งพัน กิกนะครับจากตัว Kingston อ่านเขียนรวดเร็วครับผม หกพัน เมกะไบต์ต่อวิเก็บไฟล์ได้เยอะอ่านเขียนอย่างไวทำให้คอมของเราเนี่ยความเร็วโดยรวมเนี่ยเร็วแรงแน่นอนนะครับในส่วนของแรมครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวทอ LEXAR นะครับอ่านว่าอะไรเลเซอร์หรอเลซ่าหรอความจุ สามสิบสอง กิก bus แรงๆที่ หกพัน นะครับนี่ตัวนี้เป็นสีเงิน คู่กันกับเคสสีขาวบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับในส่วนของเมนบอร์ดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว บี เจ็ดศูนย์ เอ็ม นะครับตัวนี้ใส่แรมได้สี่แถวใส่ เอ็ม ทู ได้สองตัวสามารถ sync ไฟได้ในส่วนของ power supply ครับตัวนี้ก็เป็นสีขาวเช่นกันนะครับ power supply จาก Gigabyte หกร้อยห้าสิบ วัตต์ครับในส่วนของชุดน้ำเดี๋ยวเป็นชุดน้ำมีหน้าจอนะครับตัวนี้นะครับของ Mercury นะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบคอมกันเลยนะครับแล้วก็ มา ติดตั้งตัว CPU กันก่อนเลยนะครับโอเค อ่ะแล้วก็วางไปแบบนี้เลยนะครับ จุ๊บโอเคเรียบร้อย โอ้โห กระเด็นกระดอนนะครับ ฟึบอ่ะติดตั้ง CPU เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาติดตั้งแรมปุ๊บปุ๊บนี่สลักจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าใครจะเอาแรมออกก็ต้องปลดสลักด้วยนะครับบางเมนบอร์ดก็จะปลดสลักแค่ข้างบนบางเมนบอร์ดต้องปลดสองสลักแบบนี้นะครับ อ่ะโอเค ใส่แรมเลย ชึบ โอเคเรียบร้อย ต่อมาครับผม ชึบ เรียบร้อยครับผมแรมกับ CPU ต่อมาครับ เอ็ม ทู อันนี้ก็ติดตั้งง่ายๆเลยนะนี่ตรงนี้ เป็นหมุดแบบนี้เลยนะครับ ฟึบโอเค ทีนี้เดี๋ยว adpok จะเอา เอ็ม ทู มาใส่ ฟึบนี่ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ฟึบ โอ้ ภายในไม่กี่นาทีครับผมติดตั้ง CPU แรม SSD เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอะไรจะไวป่านนั้นนะ โอเค ต่อมา มันมีอะไรให้แกะแทบจะไม่มีอะไรนะ <laughs> อะไรมันจะเสร็จไวขนาดนี้อาจจะเรามาเอาชุดน้ำออกจากกล่องแล้วกันเดี๋ยวขอเคลียร์โต๊ะก่อนนะครับชุดน้ำก็เป็นตัวนี้เลย Valkyrie บี สองสี่ศูนย์ จี ที นะครับตัวนี้หน้าจอใหญ่จุกๆที่สี่ นิ้วเลยนะครับนี่ คู่มือเขาก็เป็นรูปการ์ตูนนะแบบนี้เลยใครเป็นสายอนิเมะนะครับสวยๆโอเค แล้วก็เป็นพวกกล่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ชุดนั้นก็เป็นสีขาวครับ นี่ ปึ๊บ นี่ ตัว หม้อน้ำนะครับพัดลมมีไฟแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวฐานมาติดตั้งก่อนนะครับเดี๋ยวขอดูขอดูอีกนิดนึงโอเคตอนนี้เราก็เอาฐาน มาแนบไว้อย่างนี้นะครับทีนี้เราก็ติดตั้ง เสาตัวนี้เลยนี่คันไว้แบบนี้ อ่ะเสาต้นที่สอง ต้นที่สาม จับมือเดียวไปเลยนะครับเสาต้นที่สี่ อ่ะ จะเสร็จแล้ว เหลือเอา power supply นะครับใส่เข้าไปในเคสแล้วก็เอาเมนบอร์ดใส่เนาะนะครับตัว power supply ก็เป็นสีขาวแบบนี้เลยสายก็เป็นสีขาวนะครับสายแบนด้วยประกอบ เก็บสายง่ายนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปครับอ่ะแล้วก็มาใส่ เมนบอร์ดกันเลยนะครับอันนี้ก็ติดฝาหลังไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค ลงล็อกพอดีครับทีนี้เราก็ขันน็อตนะครับผมตึ๊ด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 ให้เรียบร้อยอ่ะโอเคครับผมแล้วก็เสียบสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ด สายไฟเลี้ยง CPU แล้วก็พวกสาย front panel อะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็จะมา ใส่ตัวหม้อน้ำเลยนะครับ นี่ก็เอาสายแหย่เข้าไปนี่ นี่ก็จะเป็นสาย อาร์ จี บี นะครับ รวมไปถึงสายไฟพัดลมนะ ส่วนนี้ก็เป็นสายไฟปั๊มน้ำนะครับ ใส่เข้าไปก่อน ใส่ไปข้างหลังฟึบฟึบฟึบ อืม ทีนี้ อ่ะหม้อน้ำใส่เข้าไป นะครับ เราก็จะทำการขันน็อตนะครับเดี๋ยวขันน็อตตัวหม้อน้ำก่อนแล้วเราก็จะมาติดตั้งตัวบล็อกน้ำกันครับอ่ะแล้วก็มาใส่ซิลิโคนกันเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นซิลิโคนอย่างดีครับผม เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ ใครที่อยากเปลี่ยนซิลิโคนนะครับช่วยให้ CPU ระบายความร้อนดีขึ้นเนี่ยก็ ดูตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวป๊อกจะปักตะกร้าไว้นะครับตัวนี้ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ครับช่วยให้ CPU เย็น ห้าถึงสิบห้า องศาได้เลยนะครับนี่แกะพลาสติกออกนะครับ เฮ้ยน็อตร่วงอีกแล้ว โอเคทีนี้เราก็ใช้ไขควงช่วยขัน อ่ะเอาไขควงไปไว้ไหนอีกแล้ว อ่ะใส่หน้าจอครับ อ่ะแล้วก็มาใส่การ์ดจอกันเลยนะครับ ก็ปลดสลักปั๊บ ไอ้ไอ้ ลืมเอาสล็อตออก โอเค ใส่ไฟเลี้ยง ปุ๊บอ่าเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวขอขันน็อตทำอะไรเรียบร้อยก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาดูความสวยงามตอนนี้นะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ประกอบเก็บสายไฟ จัดเรียงสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ นี่ เหลือลงวิดีโอลงเกมให้ลูกค้านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนตั้งค่าอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูผลการทดสอบเกมกันเลยครับเอาล่ะแล้วก็มาทดสอบเกม SCUM กันเลยนะครับอันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากเล่นเกม SCUM เนาะจัดไป มาดูตั้งค่าครับผมกราฟิกปรับ Epic เลยนะครับเปิด ดี แอล เอส เอส นะครับในโหมด Quality โอ้โหบอกเลยว่าภาพสวย frame rate อะ โคตรเยอะนะผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเฟรมอ่ะ ดูครับ หลักร้อยเฟรมนะครับการ์ดจอก็ run เต็มที่เลยนะครับอุณหภูมิการ์ดจอก็ผมก็หกสิบหกองศานะครับ นี่เป็นห้องพัดลมนะครับ ส่วนอุณหภูมิ CPU ก็ผมดูตรงนี้ได้เลยครับผมจอใหญ่ๆจุกๆห้าสิบองศานะครับ CPU ใช้งานประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแรมเครื่องก็กินไปประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิกนะ นี่ เล่นได้ลื่นๆนะครับ มันไปทางไหนวะ เมื่อกี้เกือบกระโดดร่มไม่ได้นะ ครับเป็นไงโอ้ย ครับผมโอ้ตกใจหมด แมวมาขอข้าวกินแล้วนะทุกคน ขึ้นมาไหมแจ้น ฮะฮะว่าไง เมื่อกี้มันโหลดฉากอะไรวะ ครับ frame rate หลักร้อยนะครับ ยังไงภาพ โคตรสวย อ่ะเรามาลองปรับ low กันดูบ้างดีกว่า นี่ปรับ low นะครับ ดี แอล เอส เอส ยัง Quality อยู่ปั๊บ กี่เฟรม อืมรู้สึกว่ามันจะล็อก frame rate นะ ใช่ปะ เดี๋ยวสิอ๋อไม่ล็อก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  ครับก็รู้สึกว่า frame rate ก็ปรับ low ก็ frame rate ไม่ค่อยแบบพุ่งสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากแบบเออให้ frame rate สูงๆก็ไปปรับ ดี แอล เอส เอส เป็นสัก balance นะครับ อ่ะลองดู นี่ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเฟรมนะครับก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ อ่าลองปรับเป็น performance ไปเลยใน ultra performance นะครับปึ๊บ อืมก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ โอเคก็แนะนำปรับสักสุดเลยก็ได้นะครับเพราะว่าปรับ low ปรับ ultra frame rate ก็ไม่ค่อยต่างนะ ก็ลองปรับลองเล่นกันดูนะครับถ้าเราปรับต่ำเออการ์ดจอมันก็ ทำงานน้อยลงอุณหภูมิก็เย็นขึ้นนะครับประหยัดไฟด้วยนะครับอ่ะลองปรับดูนะครับ SCUM ก็ สบายหายห่วงครับผมเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลย มาต่อกับ FiveM กันเลยนะครับมาดู setting นี่กราฟิกก็ Full เอช ดี ครับผมปรับเป็น normal นะครับก็คือปรับต่ำนั่นเองนะ นี่ เออ ลื่นๆครับ frame rate หนึ่งร้อยแปดสิบเฟรมบวกลบนะครับจริงๆก็น่าจะมีแบบแตะสองร้อยบ้างนะครับ การ์ดจอก็ run ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ CPU run สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิก็เฉลี่ยประมาณ ห้าสิบองศานะครับโอเคประมาณนี้ครับกับ FiveM อ่าพูดเล่นพูดเล่นเออไปเร็วจัง เป็นไงภาพสวยนะครับ นี่ เล่นเกมตัดต่อ stream ได้หมดนะ เป็นไง ลื่นๆครับใช้งานยาวๆตัวบ้านนี่เข้ามาในบ้านครับสองร้อยเฟรม ฟิว นี่อยู่ตรงแบบสไลด์
Some might say, however, that you fanned the flames that ultimately started the skirmish of Havoc's
มาต่อกับ Delta Force กันเลยนะครับ Setting ก็กราฟิกครับผมปรับ Ultimate นะครับ ปรับสุดนี่ แล้วก็ ดี แอล เอส เอส เปิดโหมด balance ครับ เปิด Frame Gen สองร้อยหกสิบ เฟรม โอ้ เฟรมเยอะไปปะเนี่ย นะครับเล่นลื่นแน่นอนนะครับ ไม่ลื่นก็แปลกแล้วนะครับ อืม ระเบิดภูเขาเผากระท่อม ยิงน้ำยิงน้ำ โหแล้วพายุ เดือดมาก ยิงไงอ่ะเนี่ย เฮ้ยนั่นไงโอ้โห ไม่ทัน มัวแต่เล่นอะไรสักอย่าง ยังไงเล่นลื่นทุกเกมครับผม frame rate หลักร้อยทุกเกมจริง เกิดตรงไหนดี ฟืบมาครับ ขาจอก็ run เต็มที่ครับผม CPU ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิ CPU ก็เย็นๆครับผม ยิงใครเดียว เฮ้ยเราอยู่ข้างบนเราได้เปรียบเราอยู่ข้างบนเราได้เปรียบ นี่แน่ มันกลางร่มยังไงวะ เออได้อยู่เว้ย นี่ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น แดงๆอย่างนี้แดงๆอย่างนี้ แจกแจก นี่นี่เอ้ยตายเฉย เอ้าโอ้ มันทำไมตายง่ายตายได้จังวะ ไหนอีกไหนอีก เอาตายโอ้ ปืนเรานี่มันแรงจริง เออ ยิงระเบิดยิงระเบิด เออเฮ้ย โดนเฉยอย่าว่า เออ หมดยังโอ้มันมีฟ้าผ่าด้วย ติ้ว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  ตุ่ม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  บุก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  อ่ะโอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับพอหอมปากหอมคอ อุ้ยอุ้ยมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม เพื่อนไปไหนหมดวะ โอเคประมาณนี้เลย